รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง Chevrolet Trailblazer ปี สองพันสิบสาม สองจุดแปด แอล ที ดีเซล เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นรถสีขาวมือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอด รถวิ่งน้อยไมล์ประมาณ หนึ่งแสนกว่าโล แม็กอลลอยเดิมจากโรงงาน Bridgestone ดอกยางแน่นๆ กระไดข้าง กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวนะครับ กันสาดกันแมลง ติดฟิล์มพร้อมใช้งานนะครับเพื่อนๆ ภายในก็จะเป็นเบาะ two-tone เกียร์ออโต้นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย แล้วก็ตัวนี้เป็นแอร์ราวนะครับ เบาะปรับพับแยกได้หมดเลย ในส่วนของด้านหลังมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดนี่พรมกระดุมนะครับ สีเหลืองสะอาดตามากๆเลย มีกันโคลงแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นโช้คซับแทงด้วยนะครับ ใครได้คันนี้ไปผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ และที่สำคัญผมมีคันเดียวด้วยนะครับ ราคาดีมากๆ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง ซื้อเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ มีเล่มครบ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมแมนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถยนต์เข้าใหม่นะครับ มารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะฮะ ตัวนี้เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งรถครอบครัวนะครับเพื่อนๆ Chevrolet Trailblazer นะครับ ปี สองพันสิบสาม สองจุดแปด แอล ที ดีเซล นะครับเพื่อนๆ เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อเกียร์ออโต้นะครับ สวยยังไงดียังไง พาเพื่อนๆรับชมรอบๆรถครับผม ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นโฉมของปี สองพันสิบสาม นะครับ เพื่อนๆก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไฟหน้าดวงใหญ่ๆ กระจังหน้าสีดำตัดโครเมียม ตัวนี้เป็นรถสีขาวมือเดียวป้ายแดงนะครับเพื่อนๆ รถวิ่งน้อยนะครับ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสน กว่าโลนะครับ เข้าศูนย์ตลอดมือเดียวนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เดิมๆหมดเลยนะครับ แม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะครับ ดอกยางแน่นๆเต็มๆ Bridgestone นะเพื่อนๆ กระไดข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็กันสาดกันแมลงนะครับ เพื่อนๆติดฟิล์มพร้อมใช้งานนะครับ เพื่อนๆ อันนี้เป็นภายในนะครับ ตัวนี้นะฮะ ภายในก็จะเป็นเบาะ two-tone นะครับ เพื่อนๆ นี่ สีครีมสลับกับสีเทานะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เพื่อนๆ ภายในต้องบอกว่ากว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ราคาดีมากๆด้วยนะครับ ตัวนี้ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญเจ้าของติดลูกยางตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นลูกยางกันลมนะครับ ก็จะบ่งบอกได้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษารถดีมากๆนะครับ เพราะว่าบางคนก็ไม่ซื้อติดกัน แต่เจ้าของเดิมเขาซื้อติดมาให้นะครับ นี่ฮะทำให้เวลาเราเปิดประตูเนี่ยมันก็จะเก็บเสียงได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแอร์ราวนะครับ เบาะปรับพับแยกได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีโลโก้ต่างๆบอกนะครับ สองจุดแปด Duramax ดีเซลนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Trailblazer นะครับ แอล ที มีเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ เพื่อนๆ ครบหมดนะฮะ ตัวนี้เป็นสีขาว super white นะครับ เบาะเนี่ยปรับพับแยกได้หมดนะครับ ตัวนี้ภายในนะครับ นี่พรมกระดุมนะครับ สีเหลืองสว่างตาสะอาดตามากๆเลยนะครับ ขนของก็ได้บรรทุกของจะเป็นคนนั่งได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆใครได้คันนี้ไปผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆและที่สำคัญผมมีคันเดียวด้วยนะครับเพิ่งเข้ามาก็รีบนำมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับ ตัวนี้นะครับ แจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับเชฟโรเลตนะครับตัวนี้ของเราจะซื้อเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆตัวนี้จะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับเพื่อนๆท่านใดพร้อมมาเลยนะครับหรือเพื่อนๆท่านใดไม่สะดวกมาเรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนเรามีบริการนะครับส่งถึงหน้าบ้านนะครับเพื่อนๆมีเล่มทะเบียนครบนะครับเพื่อนๆแล้วก็รถยนต์ ของเราที่เราได้มาเราคัดรถสวยรถบ้านนะครับเกรด เอ สภาพดีราคาไม่แพงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับด้านล่างนะครับนี่อย่าให้กล้องดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ จะใส่กันโคลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านี่นะครับ ก็จะเป็นโช้คซับแทงด้วยนะครับนี่ใครได้ชุดนี้ไปก็ โหต้องบอกกันว่าดีมากๆนะฮะชุดนี้ อ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะครับไปชมในส่วนของห้องเครื่องต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับต่อเลย ปึ๊บ นี่ฮะ ในส่วนของห้องเครื่องเจ้าตัวเชฟตัวนี้นะฮะก็อย่างที่ผมแจ้งในทุกๆคลิปหลักการดูก็เบื้องต้นง่ายๆก็จะดูคานหน้านะครับสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับจะอยู่ครบหมดนะฮะ สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับแล้วก็ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆตัวนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะฮะเพื่อนๆแรงบิดกำลังม้าโหดีมากนะครับขึ้นเขาขึ้นดอยได้สบายนะครับเพื่อนๆอัตราเร่งดี นะครับก็อะไรพวกนี้อู่ตามอู่ตามอะไรมีหมดนะครับเข้า service ได้ทุกที่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเชฟก็ในบ้านเราก็ใช้กันอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะฮะเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากมาดูรถคันจริงอยากมาลองขับมา test drive ก็มาได้ที่ร้าน CheerAuto ของเรานะครับอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับเต็นท์สีชมพูนะครับเพื่อนๆ CheerAuto นะครับเพื่อนๆทักเข้ามาก็ได้นะครับว่าของเราเนี่ยจะมีลงทุกบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้า บ้านดำบ้านแดงนะครับบ้านเขียวอะไรพวกนี้เพื่อนๆทักมาได้เลยเรามีแอดมินนะครับคอยตอบคำถามเพื่อนๆอยู่นะครับก็สำหรับท่านใดที่ดูแล้วชอบดูแล้วใช่อยากมาลอง test drive หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองเข้ามาดูนะครับว่ารถคันที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยสวยจริงไหมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากเจ้าตัว Chevrolet Trailblazer นะครับรถเจ็ดที่นั่งนะครับรถครอบครัวนะครับราคาไม่แพง สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ